เชื่อ ใช่ใช่ใช่
กินบ่ บ่กินอี
ใช่อยาก
พยอมกำลังล้างเห็ดเลยจ้ะ หลานสาวเพิ่นซอย
ยังเห็น
ล้างเห็ดที่เก็บมา
ได้ ได้เยอะมาก
ได้เยอะมาก ฝนกินข้าวกันสวัสดีจ้า มาจ้ากินข้าวน้องฝน มาตาเก็บเห็ดจ้ะ หิวข้าวแล้วจ้ะ ฝนนี้อ่ะป่นปลานะจ้ะ แล้วก็มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติดเล็กๆนะจ๊ะ แล้วก็มีอ่ะผักผักสวนครัวที่บ้านเราเลย ทั้งนั้นนะจ๊ะ ยกเว้นถั่วพูนะจ๊ะ ถั่วพูซื้อเอานอกนั้น อยู่ที่บ้านหมดทุกอย่าง แล้วก็นี้พริกจีจ้ะ พริกอ่อนจีกับพริกหยวกจี เป็นหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ หน่อไม้ต้ม มาฝนขออนุญาตจ้วงกันฝนหิวข้าวแห้ง แมงวัน แม้แต่ผักเธอก็ยังตอม แต่ย้อมกินละ แต่ย้อมกินกับส้มตำกับแฟนเพิ่น คนมีแฟนเนาะ <laughs> อืม ข้าวตองจ้ะ อืม อืม ฝนป่นใส่ต้นหอมกับเอ่อผักแพรว หอมคัก
อืมเห็ด เห็ดละโงก
อันนี้ผักแป้น ม่วนแล้วจ้ะ สองต้น ผักแป้นก็สิหย่ำยากจักหน่อยจ้ะ อืม พริกจี หืม มาเด้อจ้าพ่อแม่จ้ะ อ้ายเอื้อย พี่ป้าน้าอาจ้ะมาเด้อ ผักสลัดกัน
มันชอบมันชอบ
หอมผักชีจ้ะ
โอ้ยย้ายดอก
ผักหอมผักชีก็อยู่บ้าน แต่มันหั้งบ่ค่อยงามจ้ะ
มันก็จะเป็นดอกดอกแบบนี้
บ่ค่อยงามปานใด
ค่ะ
งงงง ไม่รู้ที่จะมาไปได้ยังไง
ม่วนเลย
ไม่รู้
อืม
อืม
เนี่ยอ้ายว่าหยัง
เอาเสร็จแล้วมาออกไปหันไปเลย เสร็จแล้วดำนะ
นี่เด้มีดอกไม้เต็มหมดเลย
มาแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
อืม ฝักกระถิน
อ้ายเฮ็ดหยัง
เขาติดมือฝนละฝนเล่นจิตตม รู้สิคะรออะไร
อ้ายเฮ็ดหยัง
เลี้ยงไก่มันดีหรอก
นี่หมดแล้วมันยังสิบินบ่ได้แก๊สบักหลาย
อืม
มันเป็นของน้อยๆ
เริ่ม
เอาไปแจ้เอารถไปไปแจ้เอารถ
ขาดีเนาะ เรามาตรงนั้น
มาอ้ายกินข้าวกับป่นปลาน้ำฝนอีก ยอดกระถินอ่อนจ้ะ ฝนก็กินไปฝนก็ตกไปแล้วจ้ะ กินข้าวท่ามกลางสายฝนล่ะ ต้มไก่ตัวนี้ซะบ้าง
อืม ไปอ่านกินไก่
กินข้าวกับป่นปลาอยู่กับอ่านกินไก่ล่ะ
อืม
แล้วไม่ได้แหนขานะจ๊ะ
อืมตกให้มันแฉะแฉะ
น้ำมา ฮะ
ตกก็แฉะแฉะ ตกก็แฉะแฉะนี่ใช่ไหม
น้ำไม่หวานดีแต่นายไปยอม
อืม
ถ้าฝนกินผักเบิดถาดนี่มัน ปะยอมบ่ต้องเอิ้นฝนฝนดอก
กินบัดทานั่นหน้าก็สีเขียวพอดี
หมูกองแซงได้ ปะยอมมาเอิ้นหนูอีงัวได้นะ มันก็เกินไปนะจ๊ะ
อันนั้นหน้าก็หน้าเขียวทันที
อืม พี่สาวเฮ็ดเวียก น้องกินข้าว <laughs> เป็นน้องที่ดี <laughs> พยายามอาบน้ำไป
ฮะ
อาบน้ำไป
อ่าบ่
เปลี่ยนเสื้อผ้าซื่อ
เปลี่ยนซื่อๆหนาว
ๆหนาว
อืมฝนตก
พยายามตั้งแต่ผ่าตัดมาหนาว ขี้หนาวจ้ะ
อืม <laughs> คันร้อนก็ร้อนอีหลี หนาวก็หนาวอีหลี
ฝนมาฮอดปุ๊บฝนนอนก่อนเลย เสื้อผ้าบ่เปลี่ยนจะนอนเทิงเตียงนี่ล่ะ ประมาณสิบนาทีมั้ง ตื่นขึ้นไปอาบน้ำ มันบ่ไหว เมื่อยแรง
แต่ก็หลับไปยกหนึ่งคือกัน
อืม
หางยกน้อยๆ
อาจสิเป็นเพราะตอนเช้าฝนบ่ได้กินข้าวเนาะ
อืม
ฝนกินไข่ไปฟองหนึ่ง
ขนม
กับ อ่า ขนม
อยู่โคก
ขนมอยู่โคกที่เป็น ฝนถือเป็นกล่องอะจ้ะ ฝนกินคนละสองชิ้นกับป้ายอม ชิ้นมันน้อยน้อยชิ้นละคำ แค่นั้น วันนี้ ตอนใกล้เที่ยงก็กินนม แล้วขนมปังอันเล็กๆ
ก็เลยเมื่อยจ้ะ
อืม อืม มันก็เลยเมื่อยค่ะ
อืมมันบ่แม่นข้าว เราบ่ได้นั่งอยู่เรือนเนาะ ไปเดินป่าก็เลยเมื่อย <laughs> แล้วมื้อใดบ่สิไปเดินป่า
รอบสุดท้ายบ่นี่ป้ายอม
จักว่ะ
<laughs>
<laughs> บอกบ่ถูกคือกัน
เอาบ่ถึก
อืมคันเห็ดออกหลายก็โหยมันอีก
ว้าว
<laughs> ตอนนี้งด งดงดไว้ก่อนอีกจักหน่อย
อืม
คันฮืออีกก็ไปอีกอะ
<laughs>
คันเพิ่นแตกบ้านก็สิได้ไปอีก
อืม แม่บักตุ่มแล้วจ้ะ ตุ่มมาเลย
เราแตกไปยามมื้อวันเพิ่นไปยามมื้อคืน
ก่อนที่สิไปเก็บเห็ดได้
เนาะพ่อใหญ่ บ่ต้องไปใกล้เราดอกเด้อ
ฝนกับป้ายอมก็ต้องไปวัดก่อนนะจ๊ะ กลับมาจากวัดก็ประมาณเจ็ดโมงกว่า
จั่งสิได้ไปธุระทางอื่น
ต้องสิได้ไป <laughs> จะได้ไปหาเล่น แมงวัน
เสร็จจากวัด เสร็จจากวัดบ่ได้ไปทางไหนแล้ว
อืม พริกอ่อนๆจ้ะ มันบ่เผ็ดจ้ะพริกอ่อนๆ อืม คนจี้พริกอ่อนๆ ข้าวกล่องน้อยฝนสิเบิดแล้ว ของเด็กน่ารัก
บ่กินข้าวแซ่บบ่อิ่มเด้อ
ฮะ
คันผู้กินข้าวแซ่บบ่อิ่มเด้อ
ผู้กินข้าวแซ่บบ่อิ่ม
<laughs>
อิ่มบ่วะ
ข้าวน้อยๆ
อืม สงสัยอยู่นี่คือแซ่บแฮงแท้ อืม พริกน้อยๆเบิดแล้วจ้ะเหลือแต่หน่วยใหญ่ กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่เลยน่ะ
ว่าแต่บ่อิ่มบ่อิ่มติ
มันอัดแน่น ในในนิทานเพิ่นก็กล่องส่ำนี้เนาะ
อืม
แต่แม่อัดแน่นอัดพูนไปให้เลย อืม เดี๋ยวนี่มา
เสียงคำราม
จับเตียง เครื่องประกอบอยู่
หม้อไปใส่เบิดเพื่อนอยู่บ้านเด้อ
อืม
หม้อไปใส่เบิดคือน้ำเด้อ
อืม ตามตายจ้ะ
อืม หม้อไปธุระทางใดสิล่ะ
มือสองมือมันนี่น้อยๆบ่มาก่อกวนแล้วนะ
อืม อืม
อย่าถามหาติ
<laughs> ฝนตกแสบ่อยากให้มันมาดอก
อืม
แฉะ น้ำท่วม
อิหยังติด
น้ำท่วมบ้าน
อิหยังติดปากก็บอกฝนนะเด้อจ้ะฝนเหลียวบ่เห็น กล้องมันอยู่ไกล ฝนไม่ได้บอกป้ายอม ฝนบอกหมู่
<laughs> ก็เดี๋ยวไปเบิ่งอะเนาะว่าอันบอก
เอาซะบ่อีนี่ติ
<laughs>
เล่นมันซะบ่ให้มันกวนกูนี่ติ
ว้าย จะแจ๊กแจ๊กอย่างนี้พุ่น
พริกหน่อยมันก็ พริกหน่อยมันก็แซ่บแล้วจ้ะหอมพริกไงแต่มันก็หวานดี หวานดีค่ะ พริกหยวก หยวกปิ้ง หมดมาตั้งแต่มันลงถ้วยฝน หมดหน่อย ข้าวติดมือฝน
ต้มส้มบ่เห็ดไปน้องแต่กินบ่ฮึ
หืม
ต้มส้มเห็ด
ต้มส้ม
ต้มส้มเห็ดไปน้องแต่กิน
ก็ได้
เนาะ
อืม
เฮ็ดส้มเปรี้ยวๆใส่เกลือใส่ ใส่อีตู่จั่งซั้น มันก็คือแกงเด้ยายเคย
แกงเห็ดแต่ไม่ใส่ปลาร้าไง
ยายเฮ็ดให้ยายโย่กินเดะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อืม
เลากินปลาร้าบ่ได้ ยายใส่ อั่น รสดี <laughs> แซ่บ ชิมเบิ่งโอ้แซ่บตั่วล่ะ
ก็มีรสรสดีเจเนี่ย
อือ เฮ็ดหยังนะ
หลวงพ่อสันเจ หาแต่แนวสิเฮ็ดคือคือแต่แนวสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดหยังไปดีนะ เดี๋ยวฝนขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ แฮ่งกินก็คือจั่งทรงสิบ่อิ่มเสย คือสิยาวไปเรื่อยนะ
ข้าว ข้าวเบิดกล่องติ
ข้าวเบิดกล่อง อืม ฝนไปแล้วนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝนทำมาคลิปหน้า <chuckles>